เป็ดค่ะพี่น้อง ป๊าด พุ้นน่ะ ขึ้นไปได้จั่งใด ชั้นสาม ชั้นสี่ โอ้ย พุ้นน่ะ ตั้งหลายโต โอ้ ความสามารถ บินขึ้นสูงมาก อันนี้ซูมเด้อค่ะ มันอยู่ไกลเนาะ คิดว่ามีแต่นกพิราบ ครั้งแรกที่เห็น เบิ่ง ตัวแม่หาหม่องไข่ อากาศยามเช้าเด้อค่ะ ดอกเชอร์รี่กำลังออกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อากาศดีค่ะ ดอกเชอร์รี่สวย ต้นโน้นออกเยอะแล้ว เงียบเงียบพี่น้อง อันนี้ยามเช้านะคะ เอา สิพากันไปไส เห็นหลังคาคิดว่ากำแพงเมืองจีน <laughs> เดินขึ้นไปโน่นค่ะพี่น้อง อันนี้ตัวเมียนะ ตอนนี้บินมาแล้วค่ะ นั่นนั่นนั่น เก่งมาก เขาบินสูงมากทุกคน ไม่เคยพบเคยเห็นว่าเขาจะบินสูงงี้ นี่ตัวหนึ่ง ดูความสูง อันนี้จะ 8 โมงเช้าแล้วนะคะ คนเงียบๆ พี่น้อง วันนี้วันหยุดเนาะ Påske หรือว่าเทศกาลไข่นะคะ คนเงียบดีจัง ไปแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. มาเบิ่งเป็ดค่ะพี่น้อง ความสามารถของเป็ด ไปอยู่ชั้นสี่พุ้น